สวัสดีครับ ผมออนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับ และเป็น EP ที่ทิ้งช่วงไว้นานที่สุดนะครับ เหตุผลแรกคือผมและ Ari Running เนี่ยได้มีโอกาสรับเชิญจาก adidas ทั้ง adidas Thailand และก็ adidas Global นะครับ ให้ไปร่วม Road to Record ถึงเยอรมันนะครับ ถึง Headquarter ของเขา แล้วก็ต้องบอกไงดี Road to Record ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เนี่ยผมยังได้เป็นคนแค่แบบ พิมพ์ผ่านตัวหนังสือทำคอนเทนต์ผ่านเพจ Ari Running อยู่เลยนะครับ แต่ครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานได้มีโอกาสไปสัมผัสกับนักวิ่งระดับโลกใกล้ๆนะครับ ที่เขาแบบตั้งใจจะไปทำลายสถิติโลกจริงๆนะครับ รวมไปถึง หลังจากที่พวก elite วิ่งเสร็จแล้วเนี่ยเขายังเปิดโอกาสให้นักวิ่งทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ไม่ว่าจะเป็น partner ของ Adidas ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย วิ่ง 5 กิโลด้วยนะครับ ซึ่งระหว่างวิ่งก็จะมีพวกกัปตันแต่ละประเทศ มีพวกนักวิ่งนะครับเมรี่คิตานี่ก็ลงไปวิ่งด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างอบอุ่นนะครับ แต่สิ่งสำคัญสุดที่ทำให้ผมหายไปเดือนกว่าๆเนี่ยเพราะว่าได้ของแถมกลับมานะครับ ได้ติดโควิดอยู่ที่นู่นนะครับ พอกลับมาก็เป็นราวๆ 9-10 วันแล้วก็หายนะครับ ค่อนข้างหนักก็เป็นห่วงทุกคนจริงๆครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าในประเทศเรานอกจากจะต้องระวังพวกโควิดแล้วก็ต้องระวังพวก heat stroke อีกนะครับ มีคนร่วงไปหลายคนแล้วก็ ยังไงช่วงนี้วิ่งก็อย่าฝืนมากอย่างผมเนี่ย หลังจากเป็นแล้วได้ลองกลับไปวิ่ง ปกติเนี่ยผมจะวิ่ง pace 5 กลางๆ ได้ค่อนข้างสบายๆหน่อยไม่ได้หอบแหกมากนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าพอเป็นโควิดแล้วเนี่ย พอหายปุ๊บ วิ่งประมาณ pace 5 กลางๆล่นๆมา 5 ต้นๆเนี่ยผมวิ่งได้ไม่ถึง 2 กิโลแล้วก็หอบแล้วก็วิ่งไม่ไหวนะครับ ก็ต้องค่อยๆกลับมานะครับ ส่วนรุ่นที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วเป็น Adios Pro 3 ที่ต้องพูดถึงเพราะว่าต้องบอกก่อนว่า เมื่อ 2-3 ปีก่อนที่ออก Adios Pro 1 เนี่ย เงื่อนไขในการซื้อจำนวนในการซื้อมันค่อนข้างวุ่นวายเหลือเกินกว่าจะซื้อได้แต่ละคู่ต้องมามีแชร์ต้องมามีไลค์นู่นนี่นะครับ แต่ณตอนนี้ Adidas Thailand เขาก็ทำทุกอย่างให้มันตอบโจทย์กับนักวิ่งละก็คือ ต่อสีหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยครับมันไม่ใช่แค่หลักแบบ 50-60 แล้วมันหลักแบบ100 200 หรือว่า drop ล่าสุดเนี่ย250 ต่อสีนะครับ แล้วเข้าร้าน Ari Running เนี่ย3สีนะครับไปเลือกซื้อกันได้ มาเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับ Adios Pro 3 ก่อนแล้วกันนะครับ ผมว่า ถ้าย้อนไปเมื่อปี 2020 เนี่ย Adios Pro 1 นะครับ ตอนนั้นเป็นตัวที่พลิกโฉมของแบรนด์ Adidas พลิกโฉมของตระกูล Adizero นะครับ เพราะว่าถ้าย้อนไปเมื่อ 7-8 ปีก่อนเนี่ย รองเท้า Adizero ที่ดังที่สุดก็หนีไม่พ้นครับ Adios 1 Adios 2 ซึ่ง มีนักวิ่ง elite หลายๆ คนรวมถึงไฮเล่เนี่ยได้หยิบได้ใส่ไปแล้วก็ทำลาย World Record อยู่นะครับหลายครั้งหลายคราว รวมไปถึงตัว Sub 2 Adidas ก็เคยทำออกมา แล้วก็เคยเป็นหนึ่งในคู่ที่ทำ World Record ได้ แต่ก็ยังไม่ได้ Sub 2 นะตอนนั้นนะครับ จนปี 2020 ออกมาเป็น Adios Pro 3 ซึ่งรูปทรงมันก็หนาๆประมาณนี้แหละครับ แต่รูปทรงนะตอนนั้นอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้โฉบเฉี่ยว ไม่ได้สวยงามเท่าตัว 3 ตัวนี้นะครับ Pro 1 Pro 2 ผมว่า feeling ในการใส่ต่างกันไม่เยอะ คนจะมีคอมเมนต์ทางด้านนุ่มเด้งเนี่ยเขาเชื่ออยู่แล้ว คนจะมีคอมเมนต์ทางด้านความสบายในการสวมใส่ แล้วก็หลักๆเลยคือความมั่นคงในการสวมใส่นะครับ เพราะว่า คนเท้าแบนเท้าล้มเวลาใส่ Pro 1 Pro 2 เนี่ยมันจะล้นเข้ามาข้างในค่อนข้างเยอะ แต่ Pro 3 ปรับบางส่วนทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็พูดถึงสเปคคร่าวๆครับ มาดูกันที่ผ้าก่อนครับ ผ้าตัวนี้เนี่ย เป็น Lightweight Mesh นะครับ ซึ่งตัว 1 ตัว 2 ใช้เป็น Celermesh นะครับ พอมาตัว midsole ยังคงเป็น Lightside Pro แบบ2 layer นะครับ บนล่างแล้วก็ เสียบด้วย Energy Rod 2.0 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่า Energy Rod มันมีดียังไงกว่าตัว 1.0 นะครับ ส่วน ต่อมาเป็น midsole มอมแมมหน่อยนะครับ เพราะผมใช้ไปวิ่งหลายกิโลแล้ว ก็ยังเป็น Continental อยู่เหมือนเดิม นะครับ หลักๆก็ ส่วนหลักๆประมาณนี้ แต่ก็ผมว่ามันค่อนข้าง เขาเรียกอะไร เทคโนโลยีมันไม่จำเป็นจะต้อง อัดลงไปเยอะสำหรับรองเท้าคู่หนึ่งแค่อัดลงไปให้พอดีกับความต้องการของนักวิ่งก็เพียงพอแล้วนะครับ ราคา 8,000 บาท ซึ่งสำหรับผม ค่อนข้างรับได้ ราคา 8,000 เนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่ Adios Pro 2 แล้ว แต่ตัว Adios Pro 1 เนี่ยมัน 6,800 นะครับ ตอนนั้นผมว่าที่ราคามันโดดมันเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้นมันก็อีกปัจจัยหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า ตอนที่มันออกมามันเป็นช่วงโควิดพอดีถูกไหม และพอโควิดหายปุ๊บ หลาย ๆ แบรนด์เลือกที่จะขึ้นราคาแบบเห็นได้ชัด On ขึ้น Nike ขึ้น Adidas ขึ้น ดังนั้นผมว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ มาพูดถึงสิ่งที่มันพัฒนาขึ้นมาครับ เมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็น Lightweight Mesh เนี่ย ผมว่าถ้าเอาไปเทียบกับ Celermesh 1 Celermesh 2 เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ระบายอากาศได้ดีกว่าเดิม นะครับ น้ำหนักเบากว่าเดิม แต่ก็ มันเพราะมีส่วนอื่นๆที่มันพัฒนาขึ้นมา มันเลยทำให้น้ำหนักรุ่นนี้ ยังคงสูงกว่ารุ่นที่ 2 อยู่นิดหน่อย นะครับ ต่อมาสิ่งที่พัฒนาหลักๆ นี่ตรงนี้ที่เราเห็นกันเป็น Energy Rod 2.0 นะครับ ผมจะอธิบายแบบนี้ ตอนที่เป็นAdios Pro 1 Pro 2 เนี่ยเขาจะใช้ Energy Rod ที่มันเป็น 1.0 มันก็จะมีแค่เขี้ยวอยู่ตรงเนี้ย เป็นเขี้ยวที่มันผสมแท่งคาร์บอนนะครับ คือตบแล้วไปตบแล้วไปช่วยเรื่องแรงส่งแล้วก็ความมั่นคงนะครับ ตอนนั้นคนก็เลยถามกันว่าอ่ะมันมีแรงส่งจริงๆ แต่ ความมั่นคงไอ้ตรงช่วงหลังจากตรงนี้ไปล่ะ เนาะว่าเมื่อไหร่จะปรับ ดังนั้นตัว 3เขาผมว่าเขาปรับตาม feedback จริงๆ คือมันเป็น Energy Rod 2.0 ที่มันตีโครงมาถึงตรงนี้ครับ เนาะดังนั้นทำให้เวลาที่เราวิ่งอ่ะถามว่ามันบิดไหมผมว่ามันยังบิดอยู่แล้ว แต่เวลาที่เราวิ่งด้วยความเร็วแล้วเราแตะแป๊บเดียวแล้วไปอ่ะผมว่ามันบิดแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ พอปรับเป็น 2.0 ปุ๊บ น้ำหนักเพิ่มจาก 215 กรัมเป็นราวๆ223 กรัม ซึ่ง 223 กรัมเนี่ย หนักกว่า Vapor แต่เบากว่า Alphafly อยู่นิดหน่อย ดังนั้นผมว่าตัวนี้เหมาะที่จะไปยืนอยู่ตรงกลางระหว่าง Vapor และ Alphafly ถ้าพูดถึงข้ามแบรนด์นะครับ แต่ถ้าพูดถึงแบรนด์เดียวกัน ผมว่ามันก็อยู่ตรงกลางอยู่ดีระหว่าง Takumi Sen 9 ที่มันยังมีกลิ่นอายของ Racing Flat อยู่ ถ้าใครชอบเบาๆก็ไปทางนี้ ส่วนถ้าใครที่ชอบนุ่มโคตรๆเด้งโคตรๆไม่ได้เน้นความมั่นคง Prime X Prime X Star อันนั้นตอบโจทย์คุณแน่ๆนะครับ ต่อมาอีกส่วนหนึ่งที่ปรับคือเขาปรับให้ drop ครับ drop มันเขาเรียกอะไร เตี้ยลงกว่าเดิมหน่อยหนึ่งเตี้ยลงไม่ได้หมายถึงว่าตรงนี้มันจะบางลงนะครับ คือมันยังอยู่ที่ราวๆ39.5 เหมือนเดิม แต่ข้างหน้าเนี่ย ตัวนี้เพิ่มมาเป็น 33 โดยขณะที่ตัว Adios Pro 2 เนี่ยมันยังเป็น 29.5 อยู่ ดังนั้น เปลี่ยน drop จาก 10 มิลเป็น 6.5 มิล ผมว่าช่วยเรื่องการวิ่งที่มันลงเท้าได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น ช่วยให้ลง พอ drop มันน้อยลงโอกาสที่นักวิ่งจะลงส้นเท้าอ่ะมันจะน้อยลงไปด้วยตามหลักตามทฤษฎีอยู่แล้วนะครับ มาพูดถึงสิ่งที่ผมไม่ชอบ ผมว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบใน Adios Pro 3 ค่อนข้างน้อยนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบใน Adios Pro 3 คือความกระชับตรงช่วงนี้ นี่ตรงช่วงนี้นะครับ ตอน Pro 1 Pro 2 ผมว่าตรงช่วง Heel Counter มันค่อนข้างกระชับ แต่ของ Adios Pro 3 เนี่ยผมว่าค่อนข้างมีหลุดนิดนึง แต่ทางแก้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ คือ 1 คือเนี่ยผมเป็นคนไม่ได้ผูกรูสุดท้ายถูกไหมไอ้รูสุดท้ายที่เขาเอาไว้บอกว่าล็อกข้อเท้ากระชับข้อเท้า ดังนั้นจุดนี้เป็นจุดที่แก้ได้นะครับ แต่ถ้าคนอย่างผมเนี่ยรู้สึกว่าถ้าผมผูกรูสุดท้ายแล้วมันจะรู้สึกมันอึดอัดเกินไป มันเหลือเชือกให้ผูกน้อยเกินไป ดังนั้นผมเลือกที่จะมัดตรงเนี้ยตรงไอ้รูสุดท้ายเวลามัดเป็นหูกระต่ายครับ มัดให้มันแน่นกว่าเดิมนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งเดียวที่ผมไม่ชอบ ซึ่งมันไปล้อกับการเลือกไซส์ของแต่ละคน บางเพจบอกว่าต้องลดไซส์ บางเพจบอกว่าใส่ไซส์เดิม บางคนลูกค้ามาลองที่ร้านบอกว่าต้องเพิ่มไซส์ด้วยซ้ำไป ผมจะอธิบายแบบนี้ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่ารุ่นก่อนหน้านี้ คุณใส่ไซส์อะไร หรือว่าคุณรู้จริงๆแล้วใช่ไหมว่าเท้าจริงๆของคุณควรจะใส่รองเท้าไซส์อะไรผมยกตัวอย่างอย่างผมเป็นคนที่เท้าเรียวเหมือนผู้หญิง เท้าผมยาวประมาณ 24.3 แต่ก่อนผมเลือกใส่ 25 ผมจะรู้สึกว่าโอ้โหผมวิ่งสนุกมากเลยวิ่ง 5 โล 10 โล แต่พอ 21 โลเมื่อไหร่เนี่ยอึดอัดอึดอัดจนไปถึงมันชนข้างหน้านะครับ ปี 2 ปีหลังผมเลยเลือกที่จะใส่เป็น 25.5 ดังนั้น 25.5 เป็นรองเท้าที่ผมจะใส่แบบเป็นมาตรฐานของผม ถ้าแบรนด์ไหนต้องเพิ่มก็คือต้องเพิ่มนะครับ อย่างบางคนผมว่าที่บอกว่า Adios Pro 3 ต้องลดไซส์เพราะว่าเขาอาจจะเคยใส่ ไซส์ผู้หญิงมาก่อน เช่น ผู้หญิง 25.5 กับคู่นี้ 25.5 ความยาวเท่ากันก็จริงแต่ toe box นะครับที่ฝรั่งเขาเรียกว่ามันมี room ตรงเนี้ยของผู้ชายจะเหลือเยอะกว่าค่อนข้างเยอะ ซึ่ง Adios Pro 3 มันไม่ได้แยกเพศถูกไหมดังนั้น มันจึงจำกัดได้ว่ามันเป็นของผู้ชายนะครับ ดังนั้นผู้หญิงที่เคยใส่ 255 ผู้หญิง รุ่นนี้อาจจะต้องลดลงมาเหลือ 250 นะครับ ให้มาลองดูแต่ก็ต้องระวังเรื่องมันชนปลายเท้าตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายอย่างผม 255 ผมเคยใส่ทั้ง Alpha Fly Vaporfly แล้วก็ตัวนี้ผมใส่เท่ากัน แต่ถ้าผู้ชายบางคนใส่ Vapor ตัวเก่าๆแล้วคือ Vapor ตรงนี้มันค่อนข้างเล็ก ถูกไหมครับ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะเพิ่มไซส์ Vaporfly นะครับ พอเขาเพิ่มไซส์ Vaporfly ปุ๊บ และมาใส่ตัวนี้ ตัวนี้ตรงฐานตรงนี้มันกว้าง toe box เหลือเยอะ เขาจึงรู้สึกว่าเขาจะต้องลดไซส์ ดังนั้น ผมว่าอย่างที่ผมบอกไปมันขึ้นอยู่ว่าคุณเอาไปเทียบกับรุ่นอะไร ถ้าไปเทียบกับ Racing Flat หลาย ๆ แบรนด์ที่มันแบบมีความกระชับมากกว่านี้ ก็มีสิทธิ์ที่จะต้องลดไซส์ แต่เท่าที่ผมแนะนำนะครับ ผมใส่ตรงไซส์ เอางี้ พอผมกลับมาไทยผมลองด้วยคู่นี้ 255 ผมใส่ตรงไซส์ แต่ณวันที่ผมวิ่งที่เยอรมันที่ Road to Record นะครับ วันนั้น 5 กิโลผมวิ่ง 4 ครึ่ง 4 ครึ่ง 5 5.1 5.2 ราวๆประมาณนี้ตลอด 5 กิโลนะครับ ก็ตอนนั้นใส่ 260 ผมว่า 260 ผมก็ใส่ได้ แต่แค่ว่ามันจะต้องรัดตรงนี้ให้มันมากหน่อย แต่พอรัดมากหน่อย ไอ้ตรงช่วงหลังเท้าตรงช่วงประมาณตรงนี้มันจะปวดเท้านิดนึงนะครับ ดังนั้นพอเปลี่ยนมาใส่ 25.5 ผมว่าเป็นไซส์ที่ลงตัวกับผมมากที่สุดนะครับ มาถึงสิ่งที่ผมชอบครับ สิ่งที่ผมชอบผมว่าแรงส่งตัวนี้กำลังพอดี ไม่ได้น้อยแบบทาคุมิเซน9ไม่ได้เยอะแยะจนเกินไปเท่ากับ Prime X Prime X Dunk นะครับ เพราะว่าอย่าง Prime X Prime X Dunk ผมว่าใส่แข่งได้ใส่ซ้อมได้ ถ้าไม่ได้นับว่ารายการเป็นทางการนะครับ และขาแรงๆทั้งหลายอาจจะชอบด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันดีดค่อนข้างเยอะ แต่ผมชอบแรงส่งแบบนี้ที่ค่อนข้างลงตัว ผมเคยยกตัวอย่างไปว่าข้างล่างคือความนุ่ม ข้างบนคือความเด้ง ถูกไหมครับ อย่าง Prime X เนี่ยผมว่านุ่มสุด แต่ก็ bounce กลับไปเด้งสุดเหมือนกัน ตัวนี้ผมว่านุ่มประมาณ 2 2 เนี่ยถ้าคิดง่ายๆ ผมเคยเทียบกับRocket X 2 Rocket X 2 ผมว่านุ่มกว่าตัวนี้ ตัวนี้เกือบเกือบ2 แต่เวลาพุ่งขึ้นไปผมว่าเกือบเกือบ3 อาจจะแรงส่งไม่ได้เยอะเท่ากับ Prime X แต่ผมว่าก็เป็นแรงส่งที่เทียบเท่ากับ Mizuno Rebellion Pro ผมว่าราวๆนั้น นะครับ นุ่มกำลังพอดีกับการเป็น racing shoes แล้วกันนะครับ บางแบรนด์นุ่มเกินไปมันก็จะโยกเยก บางแบรนด์แข็งเกินไปผมว่ามันก็ทำให้นักวิ่งแบบมันฝืนเกินไปมันวิ่งไม่สนุกนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมชอบมากที่สุดคือความมั่นคงนะครับ หลังจากที่เขาเปลี่ยน Energy Rod 2.0 มั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มันบิดอะมันบิดแน่ครับ ถ้าผมใส่ใน pace แบบ pace 7 pace 8 หรือว่าเดินเดินใส่เที่ยวเงี้ยผมว่ามันบิดมันล้นแน่ๆ แต่พอใส่ pace 5 pace 4ครึ่ง หรือว่าบางทีไปแตะๆ4ได้อยู่แป๊บหนึ่งเนี่ยผมว่ามันบิดน้อย เป็นอีกคู่หนึ่งเป็นอีก Racing Shoe อีกคู่หนึ่งที่คนเท้าแบน คนเท้า Over Pronation ใส่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับกับสิ่งที่ผมพูดไปก็ถ้ามันยังพูดขัดตะขิดตะขวงก็ขออภัยด้วย เพราะว่ามันยังพูดแบบยาวๆไม่ได้ขนาดนั้นจริงๆ เพราะว่ามันมีอาการไอนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ประมาณเท่านี้ครับ ใครเคยใส่ Adios Pro 3 หรือว่ายังไม่เคยลองไปลองดูได้ ใครเคยใส่มาคอมเมนต์ดูได้ว่าเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยยังไงนะครับ ที่ต้องหยิบรุ่นนี้มาพูดเพราะว่าณตอนนี้มันยังเหลือแบบเขาเรียกอะไร มันเป็นรุ่นที่มัน top จริง ๆ แล้วมันก็ยังหาซื้อได้ง่ายจริง ๆ ไม่ได้เหมือน 2-3 ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ คลิปหน้าถ้ามีเวลาจริงจะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Prime X Dunk หน่อยแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรต่างจากตัวนี้มากน้อยขนาดไหน มันเหมาะกับเป็นซ้อมอย่างเดียวหรือว่าใส่แข่งได้ไหมนะครับ ประมาณเท่านี้ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ